นี่นะครับทุกคนก็คือว่าไอเด็กเนี่ยดู ไหนวะหาเม้นก่อนหาเม้นก่อน นี่นะครับดูอะไรเนี่ย GG vs C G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  1ดูตั้งชื่อก็รู้แล้วไอ้เนี่ยมาอย่างหนึ่งหนึ่งว่ะผมก็เลยคอมเมนต์มาบอกเฟซก่อนตีตีเต้เต้ชื่อเต้เต้อะเฟซแอดมาไอเต้ มึงผิดคนและน้องเอ้ยดูนะครับ มาดีไก่โอ้โหดูดิทักมาบอกมาดีไก่ มาดิเร็วๆ ไก่ไก่ไก่อยากกินไก่ บอกเอาตัวอะไรบอกตัวอะไรก็ได้ ตัวเดียวกันดิอ่ะตัวอะไรตอนแรกผมบอกจะให้มันตัวเดียวกันครับเพราะไม่ได้วัดเชิงวัดฝีมือ แล้วนี่มันจะเอาตัวอะไรก็ได้ไงผมว่าตัวอะไรก็ได้ก็ได้แล้วทีนี้มันก็บอกว่าใช่อย่าอ้างนะไม่ชอบว่ะไหนเร็วๆดิ บอกรอแป๊บบอกว่าเนี่ยเข้ามารอเน็ตปิงเร็วๆรอตบไก่อยู่ไหนวะ ดูป้าโคตรดีไอเด็กเนี่ย พี่บอกผมก็บอกว่ามาดิบอกส่งไปแล้วเลขอยากตบไก่ ก็ว่าตอนนี้ไอเด็กปากดีเนี่ยแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยพอกูลงคลิป RV ไปทีนึงนี่คือมากันเต็มเลยใช่ไหม เล่นตัวอะไรดีมันบอกตัวอะไรก็ได้มันไม่ได้ยอมเล่นตัวเดียวกับผมนะครับคือว่าปกติคนเราถ้าจะวัดเชิงมันต้องเล่นตัวเดียวกันนะครับนี่ เล่นตัวอะไรดีอ่ะ เซฟิตเลยเบสิก
Come on, Thanatos. Greet each day with a smile.
มาดิ ไหวปะวะเฮียเซฟิต มันเล่นตัวอะไรอ่ะ โอ้ซิล ได้เรื่อง ได้เรื่อง ป่าโคตรดีไอเด็กเนี่ยด่าผมไก่ด่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ได้ ไอ้เหี้ยได้ จัดให้ ปากดีใช่ไหม
Welcome to Arena of Valor.
ปากดีใช่ไหม ได้รู้ลบ
Minions will be deployed in 3 seconds. Prepare to engage.
เล่นซิลหรอ
Cast down the false rulers.
เอาเรื่องอยู่ นะ ไม่เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ โอ้กดเลยผมยับเลยวะ
I bring
กลับก่อนกลับก่อน
If you think me a traitor.
เว้ย หลอกเต่านะ อะไรอะ อะไรหรออะไรหรอ อะไรหรออะไรหรออะไรหรอปากดีหรอ ปากดีหรอ ปากดีหรอ จบได้ผมจบเลยนะครับตอนนี้ปากดีไม่ชอบด้วย มาดิ
They call it heresy. I call it knowledge.
เด็กหัวเกรียนของจริงเลยเนี่ยโอ้โหสับเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอวะห้าวเหรอ โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเก็บเลือดดิทำไมอะเอามาอะไรอะไร ไหวเปล่าน้องไหวเปล่าน้องไหวเปล่าถามจริงไหวเหรอ นี่ไม่เล่นตัวเดียวกันหรอไม่เล่นตัวเดียวกันได้ดิ ชอบ ของชอบ เอานี้ดีกว่า จบได้จบเลยไม่รู้อะ มาดิ มาดิ ตีบ้านด้วยทำไมอะมาดิ อะไรอะกระโดดใส่หลอกหนึ่งทีทำไมหรอ ฮิฮิ ปากโคตรดีอะหลบ อะไรอะ อุ้ยกลัวน่ากลัวไม่ห้ามเหมือนตอนแรกอะ ทำไมไม่ห้ามเหมือนตอนแรกล่ะลูก ออกฟาร์มไอ้เหี้ยเดี๋ยว <laughs> ออกฟาร์มมาทำไมอะมึงฟาร์มเหรอ โอเคให้เก็บ มาดิมาดิ สับให้สับเลย ยืนให้สับเลยมา ท่ออันนี้ก่อนรอได้อะไรนะ ฟอสเคปรอได้ฟอสเคปก่อนหนียากหน่อยนะ ป่าโคตรดีหลบก่อนครับที
I bring truth.
เอ้ยกวนตีหน่อยดีกว่าวะ ปากดีหรอ เต้นเลยเต้นโชว์เต้นโชว์ เต้นโชว์ ไปกันเวท นี่อยู่ไม่เอาไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอ็นเลยเดี๋ยวรอของเดี๋ยวเอ็นเลย ยื้อมันยื้อมันยื้อไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าหรอ
If you think me a traitor, so be it.
ยืนกดเลยยืนกดเลย ต้องฟาร์มยืนกดเลย เก็บเลือดไปดิทำไมอะ ทำไมอะ ตีบ้านดิ จบแล้วผมจบเลยนะครับ ไม่รีรอปากดี ปากดีหยอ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 
They call it heresy. I call it knowledge.
ตีบ้านดิ
Follow me,
ตีบ้านครับ
and we will.
ทำไมหรอมาดิ มาดิ มา มาดิ มาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ตีบ้านนะกูจบเลยไม่สนใจด้วยมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ ทำไมอ่ะ ว่าไงต่อ จะทำอะไรต่อหรอ ฮะน้องจะทำอะไรต่อหรอครับรีบจบป้อมหรอกลัวเปล่า อ่อนนี่ไงไม่เล่นกับคนอ่อน ก็คือแพ้ก็คือแพ้ครับรีบจบป้อมก็คือผมต้องรอให้คุณแบบเกิดหรอ late game อะไรอย่างงี้หรอแล้วค่อยมาตีผมอะไรเงี้ย บ้าหรือเปล่าเฮ้ยเล่นเป็นนะเปล่าเนี่ย รีบจบว่ะ แล้วแต่ผมไม่คุยแล้วนะไอเด็กนี่คือแบบเสียเวลาครับเสียเวลาชีวิต คุยไปก็เสียเวลาชีวิตนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าเลย ไก่กลัวแพ้เหรอวะโอ้โห นี่แอดเพื่อนผมมาแล้ว กระจอกโอ้โหดูดิ ดูดิเนี่ยโฉมหน้าขยะโอ้โห ดูดิกระจอกขยะดูหน้ามันนะครับก็คือนี่ครับเมื่อ2 มีนาคม 2020นี่คือหน้านะครับ ดูไว้นะครับเฟนนี้ครับเต้เต้ โอ้โห ครับพี่ครับผมกลัวครับสะทุนหมาอ๋อ ครับผมกลัวแล้วครับกลัวครับ ผมกลัวพี่มากเลย ไม่รับเพื่อนด้วยครับ <laughs> ก็ ผมนี่ถึงต้องรีบอัดคลิปนะครับเนี่ย เอาใหม่ มึงกล้าไหมล่ะเอาใหม่เสียเวลาครับ เสียเวลา เล่นกับไก่ <laughs> เออน้องเอ้ยน้องเอ้ย มึงก็รีบจบโอ้เพื่อนเล่นเลยอ่ะพูดเป็นเพื่อนเล่นเลย มึงก็รีบจบครับพี่ครับ ครับพี่ ไม่คุยนะครับคือผมไม่คุยแล้วนะครับปิดไปเลยครับเสียเวลาครับ